และสำหรับคอหนังไทยห้ามพลาดเลยค่ะคุณผู้ชมกับภาพยนตร์เรื่องขุนแหยนะคะเพราะว่าสนุกครบรสมากจริงๆเลย วันนี้มีให้ได้รับชมกันแบบจุใจแล้วนะคะ ผ่านทาง Monomax ค่ะ แล้วก็มีตัวอย่างภาพยนตร์พร้อมแพ็กเกจพิเศษเหมือนเช่นเคยมาแนะนำกันค่ะ
คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าวันนี้ทิพย์แต่งชุดไทยมาแบบนี้มีอะไรมานำเสนอกันบอกเลยละกันค่ะว่าวันนี้มาเอาใจคอหนังไทยพีเรียดสายฮากับเรื่องขุนแหยค่ะ เรื่องนี้รวมทั้งดาราดังและตลกชั้นครูเอาไว้มากมาย บอกเลยว่าสนุกมากๆจริง ๆ และยังเป็นหนังไทยที่มียอดวิวสูงสุดใน Monomax กันด้วย
เรามีคนมาช่วยตีเมืองจันทบูรณ์แล้ว
ท่านหมายถึงท่านขุนแผนแสนสถานเว้ย
ที่พูดนี่หมายถึงขุนแหย ใครวะ
เฮ้ยกล้องมาดิ
นี่ครับนาย กลับด้านครับกลับด้าน โอ้ย
เป็นผีเหรอ ผีเตียบ
โอ้โห เป็นหนังไทยที่ทิพย์ดูทีไรนะคะ ทั้งขำแล้วก็คลายเครียดด้วย แล้ววันนี้ 29 ช้อปปิ้งจัดโปรโมชั่นแบบพิเศษสุดๆ มาให้ค่ะ กับแพ็กเกจ Monomax 1 ปียังไม่จุใจ แถมฟรีให้อีก 3 เดือน รวม 15 เดือนวันนี้จ่ายเพียงแค่ 899 บาทเท่านั้น แถมดูพร้อมกันได้ถึง 2 อุปกรณ์ แพ็กเกจพิเศษต้องรีบสมัครเข้ามานะคะ ก่อน 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะ ราคานี้โทรด่วนเลยนะคะที่ 1495
Monomax ราคาพิเศษแบบนี้คุ้มมากนะคะ คุณผู้ชมรีบโทรมาสมัครกันได้เลยนะคะ